สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันครั้งที่ร้าน
เจอกันอีกแล้ว 148 527 ล้านไม่เบื่อหน้ากันเหรอ
เบื่อเหอะ
ฉันน่ะเบื่อเธอ
ไม่หมายถามว่าคนที่บ้านเบื่อหรือยัง
ไม่เบื่อหรอกเพราะว่ามีฉันคนเดียวเท่านั้นกับน้อง First Kiss
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สดนะครับ
ใช่ค่ะ
ผ่านแฟนเพจ Central Plaza Chiangmai Airport นะครับ วันนี้เฟิร์สและก็พี่ฉัตร again นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็จะพามาเช็คโปรโมชั่นนะครับ รวมถึงดูสินค้าใหม่ๆนะครับจากแบรนด์ชั้นนำของเรานะครับผม
ถูกต้อง ถูกต้อง นำไปเลยวันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Mac Jean นั่นเองนะคะชั้น 2 ติ๊ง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 ฉันจะขายเสื้ออีกแล้วนะตอนนี้
แม็กจีนครับผม ติ้ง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  ขายเสื้ออีกแล้วนะ
นะคะเห็นเราแบบนี้แล้วนะคะ
ครับ
ก็เลยจะพามาอัปเดตแฟชั่นนิดนึง ว่าตอนนี้เนี่ยอะไร in อะไร out อะไร hot อะไรลด
ใช่ โดยเฉพาะแม็กยีนก็น่าจะเป็นแบรนด์ในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับหลายคนอาจจะมองว่าแบบ
ใช่ค่ะ ถูกต้องถูกต้อง ว่าจะทักอยู่วันนี้น่ะ
นี่ไงนี่ก็แม็กยีนไง
อันนี้ก็แม็กยีนว่าไม่ได้อ่ะ
<laughs> อันนี้ซื้อหรือยังก่อนมีป้ายซื้อหรือยัง
เอา เงียบไว้เงียบไปอ่ะไป
โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
เดี๋ยวก่อนเลยมาถึงเห็นป้ายเตะตามากๆนะคะสำหรับวันนี้โปรโมชั่นของแม็กยีนที่เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตของเรานะคะ
ครับ
ซื้อชิ้นที่ 1 ลด 18% แต่ถ้าซื้อชิ้นที่ 2 ลดอีก 80% ค่ะ
ติ๊ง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 
คือยังไงคะคุณทำโปรโมชั่นเอาสังคมเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
<laughs>
แล้วลดขนาดนี้ดิฉันก็ต้องซื้อ 2 ชิ้นหรือเปล่าคะ
ใช่แน่นอนครับพี่ชาติก็อย่างที่พี่ชาติบอกนะครับ ชิ้นแรกนะครับลด 18% ชิ้นที่ 2 ลด 80%
อ่ะ
ทั้งร้านเลยนะครับพี่
สมมุติว่าพี่เอากางเกงยีนใช่ไหม
จ้า
พี่เอากางเกงยีนราคาเต็ม
ราคาเต็มเท่าไหร่
1,195 บาท
ราคาเต็มอยู่ตรงนี้
อ๋อราคาเต็ม
นี่
1,995 บาท
ครับ
แล้วก็ลด 18%
ลดลงไปเลย 18% เนาะเหลือ 1,635 บาทครับผม
แล้วถ้าพี่ เอาอีกอันนึง
ถ้าพี่เอาอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็จะลดไปเลย 18% เอ้ย 80% นะครับ
80
เหลือตัว 399 บาทจ้ะแม่
คุณพระ คุณพระโปรดีอย่างนี้นะคะต้องรีบคว้ากันมาแล้วล่ะค่ะคุณค่ะเราต้องรีบชวนเพื่อนมาเลยนะคะทุกชิ้นในร้านใช่ไหมย้ำก่อน
ทุกคน ใช่ชวนเพื่อนมาได้นะครับ ทุกชิ้นในร้านครับผมจะเป็นสินค้าเก่าใหม่ New Alive ได้หมดเลยครับในราคานี้นะฮะ
อ่ะนอกจากโปรนี้แล้วนะคะยังมีอีกโปรหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยซึ่งนั่นก็คือ
ครับ
Special Set นั่นเองนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าในร้านแม็กยีนของเรานะคะใน
Special Set
จำนวนทั้งหมด3ชิ้นคละได้นะนี่เขาบอก3ชิ้นคละได้นะคุณจะได้ไปเลยในราคา999 บาทน้อง
ใช่ ตกตัวละ 333 บาทเองครับพี่ชาด
คนละอันแม้เธอเอา
จะเอาทีเชิ้ต3ตัวก็ได้ กางเกง3ตัวก็ได้ หรือหมวก3ใบก็ได้ หรือจะคละอย่างละ1
หรอ
1 1 ก็ได้ในราคา
หรอ
999 บาทครับพี่
ฉันคละได้หมดเลยเหรอ
ได้หมดเลยครับผม
ว่าไปเดี๋ยวฉันโทรเรียกเจ้าหมูมาแป๊บหนึ่งนะ
พี่ชายลองหยิบเสื้อยืดคอกลมสักตัวหนึ่งเท่ๆ ถ้าเกิดว่าพี่จะเลือกให้กับผู้ชายสักหนึ่งคนนะครับพี่
ผู้ชายของพี่ ผู้ชายของพี่ก็ต้องใส่ อ่ะนิดแล้วกันดูแบบดูไม่เยอะมาก ดูเหมือนรู้ว่าฉันก็ยังใส่แม็กยีน
อ่า
อ่ะเธอหยิบหมวกมา match กับเสื้อผู้ชายฉันเซ
แล้วพี่ฉันเลือกมาอีกหนึ่งตัวครับมันจะได้ครบ3ชิ้นไงเป็น special set 3ชิ้นนะครับ
อ่ะอย่างนี้แล้วกันเรียบๆไหมอ่ะหรือว่าสีสีดี
สีสักหน่อยดีกว่าไหมสีขาว
สีขาวเหรอ เหลืองได้ไหม
เหลืองได้เหลืองได้
อ่ะฉันชอบตัวนี้อ่ะสมมุติฉันเลือก2ตัวนี้
สองตัวนี้นะครับแล้วก็บวกกับหมวกอีก1ใบ
ติ๊ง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 
3 ชิ้นราคา999บาทครับพี่ฉัตร
รอดนะเราต้องเรียกเพื่อนแล้วล่ะตอนนี้เราซื้อคนเดียวไม่ไหวละ
ต้องหารนะ ตกชิ้นละ 333 บาทแค่นั้นเอง
ต้องหารนี่ไงมี 3คนเลยมีฉันมีเธอแล้วมีตากล้องอีกคนนึง
ครบแล้ว
ครบละ3 อัน
ไม่ต้องไปไหนละ
นี่อยู่ตรงนี้แหละ สำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะใครสนใจนะจ๊ะก็แวะมาดูมาเล็งกันก่อนนะอันนี้เราเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะจ๊ะซึ่งเสื้อยืดของเขาเนี่ยอย่างที่บอกคุณภาพดีอยู่แล้วนะสำหรับใครที่เป็นสาวกของแม็กยีนนะคะลายก็น่ารักนะไม่ได้ว่าแบบว่าลายเอาอะไรนะก็เป็นลาย
ครับ
street อยู่เด้
ใช่หลายๆคนอาจจะมองว่าแม็กยีนเนี่ยโอ้โหเป็นเสื้อผ้าเป็นแบรนด์เก่าแก่แล้วจะทันสมัยหรออย่างไรนะครับแวะมาดูก่อนนะเดี๋ยวนี้เขาปรับ
อ
Product แล้วให้เข้ากับทุก่คนทุกสไตล์นะครับพี่
ใช ถูกต้อง อ่ะเดี๋ยวพาไปดูของใหม่บ้างดีกว่าจริงๆของใหม่ก็ร่วมโปรนะอยากจะบอก นี่เฟิร์สฉันอยากให้เธอใส่กางเกงแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กางเกงแบบไหนก่อน
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กางเกงขายาวเหรอ
กึ่งๆใช่ไหมคะ ขาสั้น
เป็นอันนี้จะเป็นกางเกงขาสั้นครับพี่
ใช่ไหมฉันว่าเธอใส่เปิงนะอะไรอย่างเงี้ย
เราใส่ได้แต่ว่าเราจะใส่มาทำงานไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> ใช่
อ่ะ ในโซนนี้ก็เข้าร่วมโปรโมชั่นเหมือนกันนะจ๊ะอย่างที่บอกนะคะโปรที่1ย้ำกันอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับซื้อสินค้าชิ้นแรกในราคา
ครับ ลด 18% จากราคาป้ายครับผมชิ้นที่2ลด
18% ใช่จ้ะ
80% ไปเลยนะครับแล้วก็โปรที่2
ใช่แล้วแล้วก็เป็นโปรเซ็ต999 บาทเหมือนสั่งพิซซ่าเลยค่ะ
ครับ ใช่
คุณสามารถคลาสสินค้าในร้านแม็กยีนได้ทั้งหมด3ชิ้นนะคะในราคา999 บาทเท่านั้น
ใช่
จริงๆเขามีอีกโปรนึงนะโปรอะไรนะ ฉีดวัคซีนใช่ปะ
ใช่ครับเป็นโปรโมชั่นสำหรับ ลูกค้าที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะครับก็คือลดไปเลยนะครับ 50% ทั้งร้านเลยครับพี่
เลิศอ่ะ
ไม่ต้องซื้อชิ้นที่1ที่2เลยก็คือลดพิเศษตั้งแต่ชิ้นแรกใช่ไหมครับ
จริงๆถ้าพี่เปิดแอปหมอพร้อมให้ดูว่าได้รับวัคซีนแล้วก็คือลดได้เลย 50%
ใช่ถูกต้อง
โอ้ยเลิศอ่ะเธอทำไมล่ะทำไมโปรดีขนาดนี้ล่ะนี่อ่ะ ฉันเหมือนซาร่าไหม
ซาร่า
ซาร่าคือใครไม่ใช่สิ
ซาร่าคือใครก่อน
ซาร่าคือใคร อ่ะ
เหมือนโรซ่า
ไม่ใช่โรซ่าคือใครก่อน
ซอสมะเขือเทศ
เกลียดอ่ะตอนนี้เราอยู่ในโซนของ
อ่ะพี่ชายลอง ดูสินค้ามาใหม่ครับ
สินค้าใหม่นะคะ New Arrival นะคะก็จะเป็นมีเสื้อมีฮู้ดมีอะไรต่างๆมากมายนะคะอย่างที่บอกว่าโซนนี้ก็ร่วมโปรเหมือนกันนะจ๊ะ เสื้อยีนนี่ที่พี่ฉันกำลังใส่อยู่นี้นะคะก็เป็นสินค้าใหม่เหมือนกันนะอันนี้น่ารักใช่ไหมนี่ ให้ดูราคากันสักนิดหนึ่ง
ราคาเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
2,595 บาท 95 บาท
1,595 บาท ถ้าเกิดใช้โปรฉีดวัคซีนเหลือเท่าไหร่ครับ
ก็ลดไปอีก 50% เหลือพันนิดๆปะ พันเท่าไหร่คะ
เหลือ 1,297 บาทครับพี่ชัด
เฮ้ยเลิศอ่ะนี่แม็กยีนนะ
แม็กยีนแจ็คเก็ตนะ
1,200เองเหรอ 1,200เองเหรอ
ไม่ถึง 1,500 นะ แค่ 1,200 กว่าๆ
ว่าไป
1,300 เองนะ
ว่าไป
ว่าไป
เออน่ารักนะสำหรับใครนะคะที่เป็นสาวกนะอ่ะเดี๋ยวนี้เขาก็มี ดีไซน์มีอะไรใหม่ๆนะอย่างตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นผ้ายีนนั่นแหละแต่ว่าเป็นคอจีนเห็นปะเดี๋ยวนี้เขาใส่คอจีนกันเยอะนะน้องมันก็จะดูแบบว่า
อืม
ไม่ได้เป็นทางการมากก็ยังดูลำลองนิดหน่อยแต่ว่าก็กึ่งๆอยู่อ่ะอย่างตัวนี้นะคะราคา 1,795 บาท ถ้าใช้โปร 50% ก็จะเหลือ
ก็จะเหลือ
9 800
897 บาท
897 บาทก็900แหละประมาณ
ใช่
คุ้มคุ้มแม่ว่าคุ้ม อ่ะน้องเฟิร์สพาไปต่อเลยจ้า
มาข้ามมาฝั่งนี้กันบ้างครับ นอกจากเสื้อผ้าที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วนะครับ ของฝั่งผู้หญิงนะครับ นี่เฟิร์สจะพามาดูนี่ เป็นกระเป๋าเขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ย shopping bag ปะ
เป็นผ้ากระสอบเหรอ
เออเทือกนั้นเทือกนั้น
ใช่ไหม เท่ๆแบบนี้นะครับ ก็คือใครที่ชอบสะพายกระเป๋าถุงผ้านะครับ ถุงผ้ารักโลกนะครับ ตอนนี้แม็กยีนก็มีขายแล้วแหละนะครับ
แม่ว่าแม่ชอบแหละ
ใช่อย่างที่เฟิร์สบอกว่านะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยแม็กยีนเนี่ยเขาทำ product ใหม่มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะตอบโจทย์วัยรุ่นมากขึ้นด้วยนะฮะ อย่างใบนี้เนี่ย โอ้โห นี่วินเทจมากๆ ถ้าเฟิร์สสะพายกับเสื้อตัวนี้ล่ะ
พี่ก็ชอบมากเลยแล้วอยากจะพลิกราคาให้ดูแล้วเธอจะตกใจ
นี่นะครับ เท่าไหร่ก่อน
ทาดา
เห็นไหมราคานะ
อันนี้ไง
อ๋อ
129 บาทเท่านั้นจ้าคุณคะ
129 เป็นราคาที่ลดแล้วเนาะ
คุ้มมากคุ้มไหมคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะใส่ได้ทุกอย่างจะเก็บเสื้อผ้าหนีตามผู้ชายไปกี่รอบก็ได
นะฮะ
้
นี่ตามผู้ชายอีกแล้วเหรอ
หนีตามผู้ชายอีกแล้วซื้อเสื้อผ้าให้ผู้ชายหนีตามผู้ชายอะไรต่างๆ
แวะมาดูได้นะครับเดี๋ยวเฟิร์สจะแขวนก่อนเดี๋ยวเฟิร์สพาไปดูที่อื่น มาครับพี่ใหม่ตามมา เรามาดูเสื้อฮาวายสำหรับคุณสุภาพบุรุษกันสักหน่อยดีกว่าครับพี่ชาติ
ขอดูสักหน่อยเผื่อปีหน้าฉันจะได้ไปทะเลกับเขาบ้างอะไรบ้าง
เราต้องซื้อปีนี้เผื่อปีหน้าใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้จะเป็นเสื้อฮาวายนะครับ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นคอลเลกชันก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะฮะแต่ก็ยังขายดีก่อน
เฮ้ยคิ้วน่า น่ารัก
ขายดีอยู่นะครับ
น่ารักเด้อ
นี่น่ารักมากสวยมากนะครับ ราคาเต็มนะฮะ
ตัวนี้เท่าไหร่จ๊ะ
1,595 บาทนะครับ
อันนี้ลด 50% เหลือ
ครับผมเหลือ
797 บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการใช้โปรฉีดวัคซีน
ใช่ครับหรือว่าถ้าใครจะซื้อ 2 ชิ้น เราก็ใช้โปรหลักของทางร้านได้เลยนะครับ
ก็คือชิ้นที่2ลด 80%
ใช่
ใช่ไหมคะ เลิศเลิศเลิศเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อ่ะ
ชิ้นแรกลด 18% นะครับ และชิ้นที่
เออ
2 ลด 80% นะฮะ ชิ้นที่ 2 เหลือเท่าไหร่ครับพี่ถ้าลด 80% แล้ว ติ๊ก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 
319 บาทเท่านั้นค่ะ
319 บาทสำหรับเสื้อเชิ้ต
หนู ต้องเอาลงมาแล้วล่ะ
<laughs>
สำหรับเสื้อเชิ้ต319 บาทต้องเอาลงมาแล้วล่ะ
ใช่ครับพี่ชาญลองพาไปดูอะไรอีกสักอย่างหนึ่งไหม
มากันต่อเลยค่ะ อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะรู้จักกับตัวนี้คือ bomber jacket ไม่รู้ว่าทุกคนยัง มีความชอบอยู่ไหม แต่ว่าเราว่ามันคลาสสิกนะ นอกจากยีนแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นแบบแจ็คเก็ตที่ จริงๆแล้วใส่สบายนะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะแล้วก็ตรงแขนเนี่ยเขาก็จะเป็นจ้ำอย่างนี้นะ
อืม
แล้วผ้าเนี่ยไม่ร้อนเลย มีกระป๋องกระเป๋าเท่ๆแหละ สบายๆใส่คลุมได้นะคะ เดี๋ยวเช็คราคาให้นิดนึงนะว่าเท่าไหร่ ติ๊ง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  ราคาเต็มอยู่ที่ 2,995 บาทนะคะถ้าใช้โปรลด
ครับ
50% ก็จะเหลือ 1,495 บาทนั่นเองจ้า
ถูกต้องหรือว่าใครมีเพื่อนมาก็ใช้โปร18
ราคาเบา
หรือ 80 ก็ได้เนาะ
ๆ ใช่ ถูกต้องเห็นไหม
ครับ
มีหลายโปรมากเนี่ย อู้ยปวดหัวไปหมดใช้โปรไม่ถูก
นอกจากสีที่พี่ชาโชว์ให้ตะกี้แล้วก็ยังมีสีแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบสี
สีกากีใช่ไหม
ไม่สีเขาเรียกว่าสีเขียวทหาร
นี่อะไรอ่ะ เขียวทหารเหรอ แล้วกากีคืออะไรก่อนหนึ่ง
สีกากีจะเป็นสีเบจป่ะครับ
น้ำตาลเหรอ
ใช่สีน้ำตาลสีเบจ
ตาบอดสีไปแล้วหนึ่ง
<laughs> ทำพอร์ตสีไปแล้วนะครับ
มีสีอื่นอีกไหมตรงขอบนั้น
อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมี detail ตรงคอนะครับแล้วก็ที่อกก็จะเป็นปักโลโก้แม็กแบบนี้นะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับลดแล้วเหลือ 1,495 บาทครับพี่
ให้ดูด้านหลังนิดนึงจ้า
เท่ๆไปเลย
จริงๆก็สีมาตรฐานนะ แบบว่าใส่ง่ายๆไงผู้ชายเขาไม่ฉูดฉาด พาไปดู
พี่ชัดแวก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 
accessory อีกสักหน่อยมะ
ปิ้งนี่มาที่ตัวนี้ที่เฟิร์สใส่อยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะดูวินเทจนิดนึงเนาะพี่ชัดเนาะ
ใช่ใช
ด้วย detail ของสีขาวนะครับแล้วก็แถบ
่
สีแดงแถบขาวแบบนี้นะครับนี่คือตัวที่เฟิร์สใส่อยู่นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี
ค่ะ ด้านหลังโชว์ด้านหลังนิดนึง
้ ปุ๊บนะฮะตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่
ราคาอยู่ที่
1,795 บาทนะครับ
ซ้อมออกมาจากรันเวย์หน่อยจ้าไหนดูซิออกมาจากรันเวย์ยังไงตาช
ดู ปั๊บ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 
ตาช ไปไปไปโอ้โหสื่อมวลชนเยอะมากเลยสื่อมวลชนเยอะมากเลย
เห็นไหมครับ โอ้โหเท่มากเลยนะครับ
เดินคนเดียวก็ได้ว่ะ
เดี๋ยวคนเดียวก็ได้
เดินคนเดียวก็ได้ว่ะ
บิวกันเองนะฮะแวะมาดูได้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้เนาะ
บิวกันเองสองคนว่ะ มาแวะตรงนี้อีกสักหน่อยได้ไหมอยากให้ดูพวกหมวกกับรองเท้าแตะนิดนึงจ้า
1,795 บาทครับผม มาเลยครับทางนี้เลย
จริงๆหมวกกระเป๋ารองเท้า accessory ต่างๆก็รวมอยู่ในโปรโมชั่นของเราเหมือนกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาก็มีลายน่ารักน่ารักเยอะนะทุกคนพี่ว่าดีเลยแหละโอเคเลย เดี๋ยวใส่ให้ดูจริงๆใจเนี่ยอยู่ที่ใบนี้เดี๋ยวดูราคาก่อน
เห็นหยิบตั้งแต่ตะกี้แล้วล่ะ
795 บาท ลด 50% ก็เหลือ300กว่าบาท
397 บาทครับพี่ฉัตร
397 บาทเห็นไหม
ได้เด้อ
ไม่รู้ว่าหน้าขาวหรือว่าแมสขาวอะเดี๋ยวฉันรู้สึกว่าฉันขาวมาก
<laughs> เข้ากระต่างหูด้วยนะตัวนี้
ดูมีความแบบว่าเดซี่เดซี
ขอ่งเฟิร์สเป็นแบบไหนดีนะแบบนี้ได้ไหม
เธอ match ซิเธอ match ซิ ได้ cover เป็นนักเบสบอลหนึ่ง
นักเบสบอล 1นะครับ
ได้อยู่
แบบนี้ก็สวยนะใบนี้ก็ราคาเท่ากันเลยนะครับ795 บาทลดแล้วเหลือ397 บาทนะครับ
ใช่ค่ะถุงเท้าอะไรก็มีนะทุกคนแล้วว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนน่ะแต่งตัวกันเก่งนะผู้ชายเดี๋ยวนี้
ใช
แฟชั่นกันเด้อ
่ กระเป๋า
ลองกระเป๋าให้ดูสักนิดนึงจ้า
สะพายแบบนี้เขาเรียกว่ากระเป๋า
กระเป๋ายังไงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แบบยังไงอะ cross body ได้ไหม
ไม่ได้เป็นเอวไงคาดเอว
เป็นกระเป๋าคาดเอว
สะพายข้างคาดเอวได้หมดปรับสายได้
underarm ต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะมีทั้งหมดโอ้โหหลายช่องมากเลยค่ะคุณจะใส่อะไรล่ะกุญแจรถกระเป๋าตังค์สมุดบัญชีธนาคาร
ได้
ได้หมด
ใส่กระเป๋าในกระเป๋าก็ยังได้อีกทีหนึ่งนะเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
ราคาใบนี้อยู่ที่ 1,395 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ลดแล้วเหลือ697 บาทนะครับลด 50% ไปเลยเนาะ
พี่อยากดูกระเป๋าถือจังเลยเอาลงมาให้หน่อยได้ไหม
กระเป๋าถือใบไหนก่อน
นู่นนั่นน่ะใบนั้นน่ะ
กระเป๋าเป้เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละโน่นสีส้มเนี่ยสีเนี่ยสีถังเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
สีน้ำเงินสีถังสีอะไรเนี่ย
ลองดูซิว่าแบบนี้
ใบนี้ฉันว่าก็น่ารักนะเธอ เนี่ยมีใครชอบเหมือนเราไหมอ่ะเราว่าโอเคแหละ
พี่ฉัตรไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยว่ากระเป๋าทรงประมาณนี้เนี่ยเอาไปใส่อะไรได้บ้าง
ก็เหมือนเดิมคอนเซปต์ใส่เสื้อผ้าหนีตามผู้ชายข้างในนี้ก็สามารถบรรจุได้หลายอย่างนะคะหรือจริงๆเอาไปใส่ปิกนิกก็ได้นะ ม้วนแบบ
ดูข้างในกันหน่อยดูข้างในกันหน่อย
ผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
กระเป๋าเก็บผ้าห่มนี่เขาเรียกว่าเป็นทรงอะไร bucket เหรอ
คล้ายๆแหละ
เป็นถังอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
โอ้ดีเด้อได้อยู่ ไซส์ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะสามารถถือได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายยูนิเซ็กนะ ใครชอบแนวนี้ก็แวะมาได้นะจ๊ะ
ไหนใบเท่าไหร่ก่อน
ราคาเหรอ995 บาทค่ะ
ครับ
ลด 50% เหลือ497 บาทเองอ่ะ
ส่วนใหญ่ที่เราดูราคากันนะครับจะไม่ถึงพันนะ
ไม่ถึงพันสักอย่างเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ถึงพันสักอย่างเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่น ใครที่ฉีดวัคซีนแล้วลด 50% ทั้งร้านเลยนะครับ
ใช่ แล้วไหนจะซื้อชิ้นที่2ลด80อีก
ใช่แต่ว่าถ้าใช้สินค้าชิ้นแรกลด 50% ของโปรโมชั่นวัคซีนแล้วจะซื้อชิ้นที่2ลด 80 ไม่ได้นะคนละโปรนะครับ
ใช่คนละโปรคุณต้องเลือกก่อน
ต้องเลือกดีๆว่าแบบจะใช้โปรไหนถึงจะคุ้มค่านะครับ
มีอีกโปรหนึ่งที่อยากจะแนะนำค่ะซึ่งก็คือเสื้อที่เป็นประเภทฮูดนะไหนน้องเฟิร์สลองหยิบมาสักตัวหนึ่งเพราะว่าร้านเขาบอกว่ามีโปร
จ้า ครับ
ลด 50% ค่ะสำหรับเสื้อฮูด
เฟิร์สขอดู สีที่มันด
ใช่ดูราคาจากป้ายเหลืองได้เลยอันไหนเลือกสี
ู เดี๋ยวนะแบบไหนดีถึงจะเหมาะเอ๊ะทำไมเราเลือกยากจัง
ที่ถูกใจเธอน่ะ ที่ถูกใจเธอน่ะจิ้มมาสักอันนึง
แบบนี้ละกันเหลือตัวเดียว
สำหรับฮูดนะคะก็ลดไปเลย 50% นะจ๊ะทุกสีทุกรุ่นนะอย่างตัวนี้ราคาเต็มคือ
ครับผม 1,995 บาทนะครับ
ลดเหลือเท่าไหร่จ๊ะ
ลดเหลือ 900 กว่าบาท 995 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็จะเป็น
โรด ฮูดเราก็ร่วมรายการนะ
ฮูดผ่าหน้าแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีหมวกเนาะให้ใส่แบบนี้
นี่เธอนี่เขาก็อินกับช่วง Pride Month อยู่นะเนี่ยเห็นไหม
อย่างคอลเลกชัน Pride Month ยังมีอยู่
ส่งเดี๋ยวส่งให้ ดู
นี่นะครับ ตัวนี้ยังมีอยู่นะครับ มีไซส์อยู่นะครับ
ใช่แล้วจ้าแวะมาดูได้เลยค่ะเช็คไซส์เช็คราคาได้
เป็นโลโก้แม็กแบบนี้นะครับ เล่น detail สีที่มันเป็น Pride เนาะ
นี่แล้วเขามีดีไซน์แบบต่างๆนะ
นี่
ไม่ใช่ว่าแบบธรรมดาเด้อดูดีอันนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรเดี๋ยวส่งให้เฟิร์สดูเดี๋ยว เป็น hoodie regular คืออะไรอ่ะ
เป็นน้อง
อ๋อเหรอ
น้องอะไรอ่ะน้องช้างเหรอ
น้องอะไรไม่รู้ น้องชื่ออะไรลูก
แดรคิวล่าหรือเปล่า <laughs> แบบนี้แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมลองดูนะครับ ฮูดเขาก็จะมี detail มีตานะฮะ มีหู มีฟันแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีความหางแบบนี้ด้วยนะครับ
เออเหมือนจะมีอยู่ 2อันน่ะที่แบบเป็นแต่งแบบเนี้ย น่ารักดีเก๋ๆนะคะในส่วนของฮูด
อันนี้นะครับราคาเต็ม 2,395 บาทนะครับ ใช้โปร
ใช่
ฉีดวัคซีนนะครับ ใครที่ฉีดวัคซีนก็ลด discount ไปเลยนะครับ 50% นะครับ เหลือ 1,195 บาทนั่นเองนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ
โอเคจ้า มา เดี๋ยวเราไปสรุปโปรกันสักหน่อยดีกว่านะว่าวันนี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมมาเล่นอะไรบ้าง
ครับ
<laughs> จริงๆยังไม่จุใจเลยขอไปวนอีกสักรอบได้ไหม
ได้นะ ไปแว็บที่เสื้อยืดสักหน่อยไหมครับ
เสื้อยืดเหรอเออปา
ไปอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย
เมื่อกี้เราไม่ได้ไปเสื้อยืดเหรอ
นี่ไง ราวนี้นะครับ เป็นมหกรรมเสื้อยืดคอกลมนะฮะ
ฉันรู้แล้วถ้าเป็นเสื้อยืดก็เข้าโปร special set ไง 3 ชิ้นน่ะ
Special Set ได้เลย
3ชิ้น999 บาทไงเสื้อยืดกางเกงขาสั้นแล้วก็หมวกที่เราฉันใส่เมื่อกี้ไง
นอกจากเสื้อยืดก็ยังมีแขนกุดแบบนี้ด้วยนะครับใส่เท่ๆ
เฮ้ยพี่ชอบตัวนี้อะเฟิร์สถูกใจมากเลยอะ
ซื้อให้ใครนะ อีกแล้ว
ผู้ชาย อีกแล้วเป็นผู้ชายฉันเนี่ยได้ทุกอย่าง
ผู้ชายคือมาก่อนตลอดนะครับ
มาก่อนตลอด
ลองดูราคากันสักหน่อยละกันนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยราคาเต็ม
จ้า เท่าไหร่เอ่ย
695 บาทครับผม
เราก็ต้องเข้าเนี่ยตัวเดียว600กว่าบาทแล้วเราก็ต้องหยิบให้ครบ3ตัวสิเราจะได้ 900 กว่าบาท
3 ตัวสักหน่อยละกันเนาะ
เออไหนเธอหยิบมาตัวหนึ่งฉันหยิบอีกตัวหนึ่ง
ให้มันดูมีสีสันสักหน่อยละกันช่วงนี้นะครับ
อืม
นะสีนี้ก็โอเคนะ
ฉันชอบ แล้วก็ฉันชอบตัวนี้
นี่ เข้ากันไหมเนี่ย
ข้าว แม่ว่าข้าว เนี่ยน่ารักมากเลยนะคะอย่าง
สามารถคละกันได้นะครับในโปรโมชั่น
ถูกต้อง
999 บาทนะครับได้ไปเลย 3 ชิ้นนะครับตกชิ้นละ 333 บาท
ใช่ค่ะเป็น Special Set นั่นเองนะทุกคน นี่มาดูได้นี่ตัวนี้น่ารัก
ประมาณนี้ประมาณนี้ละกัน
ไปดูหน้ากากผ้าสักหน่อยได้ไหม เมื่อก่อนเนี่ยฉันแบบว่าตามอยู่นะ
ได้ครับ
ว่ามีหรือเปล่าอะไรยังไง
เข้ามาข้างในเลยก็จะเป็น สินค้าอื่นๆของทาง Mac นะครับอันนี้เฟิร์สไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนเนี่ยทาง Mac เขาได้ทำไว้หรือเปล่าสำหรับน้ำหอมนะพี่ฉัตร เขามีน้ำหอมด้วยนะของ Mac นะครับเมื่อก่อนเนี่ยจัดโปรโมชั่นซื้อกางเกงแถมน้ำหอมด้วยก็มีนะครับ
เลิศอยู่
ไหน ลองดู
ก็มีหลากหลายกลิ่นนะคะ ให้เลือกทั้งของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ เป็นเหมือนกลิ่นกลางๆ เท่ๆ หน่อยๆ นี่แหละ ก็เลือกเอาได้เลยนะ สารสกัดจากธรรมชาติด้วย
กลิ่นดีนะ
เหมาะสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายปราศจากซิลิโคนพาราเบนและ mineral oil นะจ๊ะ
ครับอย่างขวดนี้เนี่ยก็890 บาทนะครับ
เบาๆ เบา
นี่กลิ่นหอมนะกลิ่นเป็นมีความเป็นแบบว่าดอกไม้แล้วก็สะอาดสะอาดหน่อยเนาะ
ๆ และมาดูโปรโมชั่นของแมสนิดนึงนะคะ จริงๆ ราคาเบามากนะเริ่มต้นที่ราคา 59 บาทเท่านั้นเป็นแมสผ้าแบบนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวหยิบให้ดูกันสักนิดนึงนะ อันนี้สียีนนะทุกคน แล้วก็เขาก็จะมีสีขาวนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกลูก ฝั่งนู้นมีอะไรลูก
หมดแล้ว อันนี้เป็นแพ็คสำหรับ2ชิ้น
โอเค อย่างเงี้ยค่ะทุกคน
ครับ
59 บาทเท่านั้น คือสามารถซักเปลี่ยนได้นะ สลับกันเนาะ
ได้อันนี้เฟิร์สมีใส่สบายมากนะครับแล้วก็ผ้าก็ดีด้วยนะไม่อึดอัดนะครับ
ใช่ค่ะ หรือใครที่ต้องการเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีสายคล้องด้วยเนาะ ก็ขยับออกมาเป็นตรงนี้นะคะ
จ้ะ
อันนี้สำหรับเด็กนะคะ เริ่มต้นที่
79 บาท
79 บาทนะจ๊ะ นี่ก็เป็นของเด็กอันเล็กมีหลากสีให้เลือกนะจ๊ะ ขาวดำแล้วก็ยีนเนาะ แล้วก็ต่อไปเป็นอะไรจ๊ะน้องเฟิร์ส
Denim Look ครับผมอันนี้ก็จะเป็นแมสนะครับที่มี detail เป็นลายยีนนะครับ
อ่าฮะ
ของผู้ใหญ่นะครับ
มีสายให้ด้วย
139 บาทนะมีสายคล้องคอให้ด้วยเนาะจะได้ไม่หายนะครับแล้วก็ซักได้นะครับเหมือนเดิม
ใช่จ้า อือหือ
ส่วนอันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่งรุ่นฮิตเลยนะเดี๋ยวเฟิร์สหาสีดำ
จ้ะ ลองหาสีดำสิ จริงๆมีหลายสีนะ ทุกคนมาเลือกดูกันได้
สีดำไม่เห็น
แล้วก็ราคาเบาๆเด้อ ซักได้นะคะ
ใช่ครับเขาบอกว่าเขามีการเคลือบสารป้องกันไวรัสและก็แบคทีเรียไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ
เลิศ เราแนะนำนะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ
ราคา 89 บาท
เพราะว่าบางทีอะทำนั่นทำนี่เนาะ แบบมีสายเนี่ยก็สะดวกสุด
ครับ
ก็ห้อยไว้กับคอได้เลย
ใช่
อื่นๆก็จะเป็นรองเท้าต่างๆนะคะ นี้แบบเดี๋ยวให้กล้องแพนๆดูนิดนึง
ลองดูอันนี้เป็นรองเท้าที่ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆเนี่ยลูกค้าก็มาช็อปตามกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว slip on ใช่ไหมครับ
จริงๆเราแนะนำเลย slip on เนี่ยใส่ง่ายใส่สบายทั้งผู้ชายผู้หญิง
เข้ากับทุกลุคด้วยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องแล้วเป็นสีแบบว่าไม่ได้ขาวมากนะ
ครับ
ดูแบบไม่โดดนะ สำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะ ก็ แวะมาลองไซส์กันได้จ้า
โอเคประมาณนี้
จ้ะโอ้ยไม่หวัดไม่ไหวเลยจริงๆค่ะลูกขาคนนั้นก็ยังไม่ move on จากกระเป๋านะจ๊ะ
<laughs> ยังไม่จากกระเป๋าป้าเดี๋ยวเราไป รีวิวโปรโมชั่นกันอีกสักทีหนึ่งหน้าร้านดีกว่านะครับก่อนที่เราจะปิดไลฟ์วันนี้นะครับพี่
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะจริงๆวันนี้โปรดีมากแล้วก็เล็งไว้หลายอย่างเลยเพราะว่า item ของแม็กยีนอย่างที่บอกว่าคุณภาพจริงๆเลยนะน้อง อ่ะไปตกอะไรของเขามาอีกล่ะ
<laughs> อันนี้เป็นกระเป๋าผ้ากระสอบเนี่ยเดี๋ยวนี้ชอบใช้แบบนี้นะครับเวลาเราไป
พูด
Shopping ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่แจก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ให้ถุงพลาสติกแล้วเนาะเพราะว่าหลายๆบริษัทก็ยังมีนโยบายลดการใช้พลาสติกนะครับ
ไม่แจกไม่แจก ใช่ ก็คือต้อง ใช่แล้วจ้า
อย่างกระเป๋า กระสอบนะใบ นี้นะครับกระเป๋า
Shopping bag
shopping bag นะครับ
ค่ะ
เหลือ195 บาทนะครับแล้วก็เป็นสาย
น่ารัก
detail สวยๆแบบนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านิดนึงนะนี่เห็นไหมเบาๆจริงๆไซส์นี้ก็เหมาะกับเธอนะด้วยร่างเล็กๆของเธอ
แบบนี้ ด้วยร่างเล็กๆของเรา
เธอก็ร่างเล็กอยู่ดูสิกระเป๋าดูใหญ่ไปเลยว้ายปลอม
<laughs> เพียกกันไม่หยุดเอาโอเคพี่แจนสรุปโปรโมชั่นวันนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับ
สำหรับร้านแม็กจีนของเรานะคะชั้น 2 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะโปรแรกนะจ๊ะน้องเฟิร์สซื้อ 1 ชิ้นลด
ครับผม
18% ไม่พอซื้อชิ้นที่ 2 ลดไปอีก 80% อันนี้คือโปรที่ 1 กดเครื่องคิดเลขคู่มาได้เลยและโปรที่
80% ครับ
2 คือโปร Special Set
ครับผม
ในราคา 999 บาทค่ะคุณสามารถซื้อสินค้าได้คละกันนะเสื้อกางเกงหมวกทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะในราคา
แต่ว่า
999 บาทจ้ะ
ใช่แต่วงเล็บว่าเป็นกางเกงขาสั้นนะครับเนาะไม่ใช่กางเกงยีนนะ
กางเกงขาสั้นนะ อย่าริอาจหยิบยีนนะจ๊ะยีนตัว 1,500 ไม่รวมนะจ๊ะ
<laughs> กางเกงยีนก็โอเคนะกางเกงยีนก็ใช้โปรโมชั่นหลักได้เลยนะครับชิ้นแรกลด18ชิ้นที่2ลด 80%
ใช่ค่ะ
จะเหลืออยู่ประมาณ 2,000 นิดๆตกตัวละพันก็โอเคยังถือว่าดี
ถูก ก็ยังเบาอยู่สำหรับยีนของ
ใช่
Mac นะซึ่งคุณภาพดีอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนทราบกันและโปรที่3นะคะก็คือสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ฉีดวัคซีนมาแล้วเนาะแค่แสดงหลักฐานในแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะหรือเอกสารอะไรอย่างเงี้ยที่ออกจากทางโรงพยาบาลนะคะว่าคุณได้รับวัคซีนแล้วลดทันที
ครับ ครับ ครับ
50% สำหรับสินค้าในร้านทุกชิ้นเลย
ใช่ทุกชิ้นเลยนะครับ
ก็เลือกเอาว่าจะเอาโปรไหนนะและยังไม่รวมกับอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ต่างๆเสื้อยืดรองเท้าหมวกกระเป๋าเสื้อฮู้ดน้ำหอมโอ้แต่แม่จะเป็นลม
น้ำหอม เยอะมาก
เยอะมากคือต้องกลับไปวนเวียนอยู่ในนั้นอีกรอบหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ยังไงก็ฝากกดติดตามของร้านแม็กยีนด้วยนะคะสำหรับครั้งหน้าเราสองคนจะพาไปดูโปรโมชั่นร้านไหน
ครับ
ก็เดี๋ยวแจ้งกันอีกทีนึงหรือถ้าอยากรู้ก็เม้นมาบอกกันได้เลยนะจ๊ะ
ใช่หรือว่าใครอยากจะ Shopping สินค้าที่เราพาไปดูตะกี้นะครับแล้วก็สามารถช็อปได้นะครับผ่านทาง
ค่ะ จ้ะ
Line Official ของเรานั่นเองนะครับเครื่องหมาย
ใช่แล้ว
@central_airport นั่นเองนะครับหรือว่าสแกน
ถูกต้องค่ะ
QR code ที่ขึ้นหน้าจอก็ได้นะครับแล้วก็แคปรูปสินค้านะครับมาสอบถามกันได้นะฮะไม่ว่าจะไซส์ไม่ว่าจะเป็นราคานะครับก็เช็คกันได้
ใช่แล้ว ใช่ค่ะเรามีแอดมินคอยให้บริการทุกท่านอยู่นะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะ
<laughs> มี subscribe ด้วยเหรอ
มี subscribe พูดไปก่อนเป็น pattern
<laughs> โอเค
เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายจ้า